คลิปในตาใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้คือพูดจริงว่าไม่รู้ว่าคลิปคลิปที่เขาเกิดขึ้นมาน่ะคืออะไรแต่ว่า ทุกครั้งที่ผมถ่ายคลิปลูกเนี่ย จะระวังที่สุดเรื่องเรื่องตีนซินเรื่องหางกระโปรงเสียมือปิดตลอดเลย ไม่เคยผมไม่เคยหลุดเลยนะก็เก่ง
แต่ถ้าไปเห็นก็ไม่ต้องแชร์หรือไม่ต้องตัดมาลง ดีกว่า
คลิปในตาไม่เรียบร้อย ก็ ไม่รู้ครับเพราะผมไม่เห็นไม่ได้เห็นนะครับ เห็นแต่ข้อความ เอฟ ซี ว่า ถ่ายคลิปไม่ระวังกางเกงในออกอันนั้นแลบลิ้นกกนอันนั้นอันนี้อันนั้น ก็เลยงงว่า มันคืออะไรผมไม่รู้อะ แต่ถ้าเกิดลบแล้วก็ดีดีครับแต่อย่าพลาดบ่อยนะ เพราะมันเป็นลูกชั้นนะทำดีๆ ทำดีๆอะไรก็ขอทำดีๆนะครับ เมื่อนานเมื่อนานนานไปแล้วช่วงหนึ่งแล้วก็ ก็ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างหลายครั้งอยู่ เพราะว่ามันมีคนถ่ายคลิป เกินขอบเขต ของคำว่าความระวัง จริงๆผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้น อันนี้พูดไปแล้วใครจะดราม่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเราพูดความจริงว่า ทำดีๆ ทำดีๆตั้งใจทำ อืมไม่ใช่สักทำไปทำไปหาแต่เงินไปอย่างเดียวเพื่อนถ่ายคลิปหาแต่เงิน เพื่อความระมัดระวังอย่าง ลูกฉันทั้งคนจะเห็นไปทั่วอะไรเด้ออะไรก็ได้ มันหลายครั้งแล้วแต่อันนี้บ่รู้ว่าเป็นคลิปอย่างแต่ว่าถ้าเป็นแบบพวกเอา อันนี้ดูอันนู้นก่อนลงตรวจสอบไหม ฉันถามว่าการถ่ายคลิปของแต่ละคนเนี่ยมันต้องตรวจสอบไหมเลือกสักจะถ่าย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 ลงไปเอายอดวิวลงเอาเงินเหรียญเฟซบุ๊กจากพี่มาร์คซักเบิร์ก เอารายได้แต่ไม่เอาใจใส่หรือว่า คนคนหนึ่งเนี่ยการที่จะถ่ายคลิปคนอื่นลงเนี่ยเราจะต้องนั่งดูว่าเนี่ยลงไปแล้วมันมีอะไรมันต้องรีดูสิหรือตอนตอนที่คุณถ่ายคุณก็ไม่เห็นแล้วมันออก มันเป็นมันแปลว่าเรื่องมัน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 บ่งบอกถึงความเอาใจใส่ และความละเอียด อันนี้มันอันนี้เหมือนคนถ่ายนะไม่รู้ว่าใครถ่ายนะอันนี้ไม่รู้ว่าใครถ่ายว่าถ้าเกิดมันมีอย่างนี้จริงๆมันบ่งบอกว่าอาดิชั่นผมอ่ะ <coughs> ผมถ่ายคลิปผู้อื่นไปลง แล้วแบบกางเกงในเขาออกเนี่ยก็ต้องรู้ว่าถ้าลงไปแล้วมันจะเป็นดีหรือไม่ดีใช่ไหมหรือไม่รู้เพราะว่าไม่ได้สังเกตเพราะว่าไม่ได้เอาใจใส่เลย หรือเป็นหรือเป็นตอนไม่ไม่ว่าจะเป็นตอนไลฟ์สดไลฟ์อะไรก็ ต้องระมัดระวัง ยิ่งไลฟ์สดยิ่งต้อง save เราไปดูมาเขาไลฟ์สด แล้วแคปรูปมาเป็นภาพนิ่งอ๋อ ถ้าบอสบิ๊กเวลาไลฟ์สดกับลูกจะ save ลูกมาก อันนี้ไม่ไม่ไม่รู้ตัวเองดีแค่ไหนนะแต่ว่าให้ เอฟ ซี ตัดสินใจแล้วพิจารณากันเองบอกล้าบอกว่าเจ้าของไลฟ์สดแล้วเลิศเพราะวันหนึ่งภาพมันก็อาจจะพลาดได้แต่ว่าถ้ามันเคยเกิดขึ้นแล้วเราต้องระมัดระวังจริงๆสิ่งเหล่านี้ อืม